ได้แล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย มื้อนี้มาผักหวานนะครับ ผัดน้ำมันหอย ผักหวานครับวันนี้ ก่อนอื่นก็ต้องติดเตาก่อนพี่น้อง ไปไกลแน่เห็นบ่ ตากล้องที่น่ารัก มาเบิ่งวิธีติดเตา
ไฟบ่ติด
อันแก๊สเบิดไปนี่
ยังครับ
น้ำมันพืชขวดจักบาทซุมื้อนี่ ว่า 70 พุ้นบ่ ใส่น้ำมันพืชครับพี่น้อง กระเทียมกับพริก สร้างสีสันพี่น้อง ใส่ลงไป ให้มันรอมันร้อนนะพี่น้องนะ พี่น้องที่น่ารัก มันเห็นอยู่บ่นี่ทหาร
เห็นอยู่ครับ
เออ เห็น โอเค มันซูมเลยได้ มันเห็นจังซี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ผัดน้ำมันหอยก็ต้องใส่น้ำมันหอย ใส่เครื่องปรุงตามปกติเลยพี่น้อง แต่บ่ใส่หลาย เพราะว่า
ใส่หลาย
ผักหวานมันหวานอยู่แล้วครับ รสดีครับผม
เขาไม่ได้จ่ายนะฮะ
รสดี น้ำปลา ผักหวานมันเอาสุกบ่ได้เด้ มันเอาสุก มันคือสไตล์ผักอีตู่ สุกคักบ่ได้ มันสิบ่มีความหวานพี่น้อง น้ำมันหอย หรี่ไฟกันจักหน่อย ผัดน้ำมันหอยก็ต้องให้น้ำมันหอยเป็นพระเอก อันนี้ยังนี่
รสดี เอ้ย ผงชูรส
ผงชูรส ซีอิ๊วขาว แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
แม่นเนาะ เร่งไฟพี่น้อง ลงเลยนะครับ ผักหวานมันมีความหวานอยู่แล้วพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงหลายมันเสียรสชาติ เห็นบ่เนี่ย
เห็นครับ
ผักหวานเก็บมาจากเขาเรือนซ่านเลยนี่
จากประเทศหำไหล
<laughs> เขาเรือนซ่าน จากหำไหล ประเทศนี้นา ผู้สาวน่าจะไปหลายเลยนี่ ว้าว ชัดเจนวะ
ครับ
เดี๋ยวเพิ่งตามมาเบิ่งเลย ใส่จานแซ่บๆ มันมืดปะวะ
บ่มืดครับ
บ่มืด โอ้ยนะ ผัดผักหวานน้ำมันหอยพร้อมเสิร์ฟนะครับ เอาซิมเหมือนกันพี่น้อง แซ่บเสย ขอบคุณครับ ติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ